ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ่อตกปลายางนาฟิชชิ่งปาร์คนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวในส่วนของเครื่องตีน้ำนะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับผม เครื่องตีน้ำตัวนี้นะครับ ก็ ทำงานโดยมอเตอร์1แรงนะครับ1แรง กับ 12 ใบพัดนะครับ สำหรับตีน้ำ มอเตอร์นะครับ1แรง ก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ หมุนไม่แรงนะครับหมุนเบาๆ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะ ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าผมก็จะต่อมาไว้ตรง เสาไฟตรงนี้นะครับ ต่อไฟมา เนี่ยนะครับ ลงเบรกเกอร์ 30 แอมป์ นะครับก็ควบคุมการทำงานโดย timer นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟฟ้าเข้ามาเบรกเกอร์ แล้วก็มาผ่านตัว timer นะครับ timer ก็จะมีสวิตช์นะครับ off auto on ตอนนี้เปิดมาที่ on นะครับ on นี่คือ ทำงานนะครับทำงานถ้า เราเลือกที่ auto auto ก็จะมา ทำงานตามการควบคุมของเวลานะครับ ที่ผมตั้งไว้ตอนนี้นะครับ8 โมง 27 นาที 27 นาที ตัวนี้นะครับก็คือมันจะชี้มา8 โมง ประมาณ30 นาทีนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับก็จะ ตัวขีดสีฟ้าเล็กๆเนี่ยครับก็คือตั้งการทำงานนะครับ อันนี้ ผมจะตั้งไว้ ชั่วโมงละ1ขีดนะครับก็คือ8 โมงถึง9 โมงนี่ผมตั้งไว้ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งมันก็จะ แบ่งประมาณ15 นาทีนะครับ15 นาทีก็คือถ้าไปขีดหนึ่งก็ทำงาน15 นาที แล้วก็ตัดนะครับ หรือถ้าอยากให้ทำตลอดแล้วก็ เราก็เปิดขึ้นหมดนะครับเปิดขึ้นหมดอาจจะให้ทำช่วงไหนก็เปิดขึ้นได้นะครับ แล้วแต่ความตั้งใจ อันนี้คือตั้งใจอยากให้ทำประมาณชั่วโมงละ15 นาทีนะครับ ก็ตามนี้นะครับถ้าเรา โอเคแล้วก็เราก็เปิดมาที่ auto ตอนนี้เปิด on ก่อนเพื่อให้ มอเตอร์ทำงานนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ตั้งไว้นะครับ ระบบก็จะประมาณนี้ แล้วก็จ่ายไฟไปยังตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์หนึ่งแรง กินกระแสอยู่ประมาณ 5 แอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องตีน้ำเติมอากาศนะครับ เติมออกซิเจนให้กับน้ำในบ่อตกปลานะครับ เพื่อให้ปลาในน้ำมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาพักผ่อนนะครับ ที่บ่อตกปลานะครับ ตกปลาของผมนะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ไว้บริการเพื่อนๆนะครับ ร้านอาหาร สามารถมาพักผ่อนนะครับ ก็มีซุ้มบริการ ซุ้มนั่งบริการที่จะนั่งในโซนของส่วนของร้านอาหารก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีซุ้มบริการ ทั้งหมดรอบบ่อก็ประมาณ 19 ซุ้มนะครับ ก็จะมีทางลงนะครับ ทางลงมาตลิ่งไว้สำหรับนั่งตกปลานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเครื่องตีน้ำเติมอากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ